สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่ติ๋มพ่อดลพาตินตั้นสองพี่น้องไปเที่ยวชมงาน มหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ประจำปี 2567 ที่ Impact เมืองทองธานี ซึ่งครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่2 ที่ตินตั้นสองพี่น้องได้มาเที่ยวชมงาน แถมรอบนี้ยังมีเพื่อนๆของพี่ออสตินมาร่วม enjoy กับพวกเรา งานนี้นอกจากจะได้เห็นและอัปเดตนวัตกรรมใหม่ๆ เรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแล้ว เด็กๆยังได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆ แถมภายในงานแต่ละบูธก็ยังมีเกมสนุกๆให้เด็กๆได้ร่วมสนุกกันอีกด้วยค่ะ ซึ่งบรรยากาศภายในงานของปีนี้จะเป็นอย่างไร ตามตินตั้นสองพี่น้องไปชมกันได้เลยค่ะ
ไปน้องปากมันถึงไว้นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราอยู่กันที่ไหน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่สถานีวิทยาศาสตร์
เราคงมีอะไรติดเต้นน่าดูมากๆเลยใช่ไหม ไปลุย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 
สีที่หนึ่งสีนี้สองนี้สามนี้สีสุดสว่าง
ทำไมรถมันวิ่งหนี
ได้คนละสองรอบค่ะ ให้น้องต่อให้น้องต่อ
เอ๊ะ
ให้ชนรถนะคะห้ามโดนมินเนี่ย แล้วก็ปล่อย ชนรถนะอีกรอบนึง อีกรอบนึงลงอ่ะชนรถลง
มาหน้าแล้วหน้าแล้ว
ระวังโดนมินเนี่ยนะโดนรถนะ
หน้าดึงไปหลังโอ้ ถอยหลังดึงถอยหลัง
มาใครยังไม่ได้เล่นเลย ถอยนะชนรถนะห้ามโดนมินเนี่ยนะคะ
อันนี้คืออะไรครับพี่ออสติน มันคือสถานีอะไรครับ
อันนี้
ศูนย์ทดสอบยานยนต์เชื่อมต่อและขับขี่อัตโนมัติ
TCAV
TCV อ๋อ
แคป
TCAP โอเค เป็นไงนะครับ
ตอนนี้นะครับสถานการณ์นี้รถคันนี้ที่กำลังแข่งอยู่นั้น อาจจะพังได้ เนื่องจากว่าชนรัวๆนะครับ
โอเคครับ
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับคุณคิดยังไงครับ
คิดยังไงนะครับ
ไม่เหลือใช่ไหมครับ คนขับน่าจะไม่เหลือเลย
น่าจะเสียชีวิตแน่นอน
หรือว่าน่าจะไปไหวครับ
เดี๋ยวลองดูนะครับว่าใครจะขับขี่ปลอดภัยครับ พี่อาร์ติเล่นละ พี่อาร์ติจะชนไหมตั้น ไม่ชนเลยเหรอ ชนแล้ว เป็นไงครับ รู้เรื่องไหมครับ
รู้เรื่องครับขับ safety มากเลยครับ รับรองไม่เหลือครับ
อ๋อ รู้สึกว่ารถกระเจิดกระเจิงพังหมดเลยครับ
ได้ครับ
แค่ search ใน Google KAHOOT เข้าอันแรกไม่ได้ก็เป็นอันที่สองค่ะ เขาจะมีคาบูเรื่องสองอันนะคะ ใส่เลขพินได้เลย ตอนนี้เวลาของเราผ่านไปแล้ว5 นาทีนะคะเหลือเวลาอีก15 นาทีสำหรับกิจกรรมจากบูธของเรา คาบูของเราด่วนๆเลยเดี๋ยวเรา
มาดูอย่างนี้ลูก
อื่นด้วย
เอาไปใกล้ๆ
แล้วจังหวะนี้นะครับ จะส่งเจอเอเลี่ยนไหม
โอเค โอ้โห ใหญ่กว่าเดิม นี่มีอันหนึ่งออสตินน่ามีอีกอันหนึ่งนี่
น่าจะจำลองมั้ง
ให้เขาสตาร์ทเอาไว้ไง
คือของบางไงไหม เราดูเลยเดี๋ยวดูเลย
เข้าแล้วจะขึ้นไปนะ สอง
ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
สองนี่
ใหญ่มาก
อะไรที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์
เฮ้ย ลุยเลย
โอ้ยขอดูอ่ะ ไม่ได้นะ
โหนี่คือหินทะเลทรายใช่ไหมครับ พอแล้วพอแล้ว โอ้
ดูลาถึงทะเลทราย
ทะเลทรายชีวาฮั่น ประวัติเอีย
ฮะ
ยังทำใจรักไม่ได้เลย แต่ประเทศอะไร นี่
นี่ถ่ายกับอูฐไหม
อันสกอร์เปียนอันนั้นก็ของจริงเหมือนกันเดฟ สกอร์เปียน อันนี้มันอยู่ในกรงอ่ะ
ฮะ
มันมีชีวิตหมดเลย
อันนี้มันก็คือของตัวจริงแหละแต่ว่ามันตายแล้วเขาเลยเอามาสตาร์ฟ จิ้งจอกทะเลทรายตัวแค่นี้เองเหรอเนี่ย นี่อูฐครับ อันนี้ก็อูฐครับ อันนี้ก็อูฐเหมือนกันครับ ส่วนนี้ก็อูฐครับ ทำท่าหน้าอูฐเลย นี่ก็อูฐหรือเปล่า เอาเลยหันมาถ่ายรูปให้แม่ถ่ายรูปหน่อยแล้ว
ยักษ์ทั้งสองมารวมกัน
มันเย็น
ร้อนไหม
มากเลย
ไหวไหมมือนะ
มันเย็น
หอย
หอย
หอยเยอะแยะไปหมดเลย
ไหนไหนไหนนั่น
โอ้ อันนี้ของจริงไหมเนี่ย
ใช่ครับของจริงน้องโลคาไปด้วย
โอ้ น่ากินไหม
ยังไม่ตายเหรอ
น่ากินมากเลยนะ
ยังไม่ตายเขายังไม่ตายเขาเป็นของจริงอันเนี้ย
ดอก
มันคืออะไรครับพี่ใจด้าน
สายนุ่มจังเลย
นี่สุนัขจิ้งจอกอาร์กติก
แล้วก็
เนี่ย
เอาต้นไม้ลงแล้วนะคะน้องๆใช้ช้อนดำค่ะกดตรงโคนที่เจอให้มันแน่นนะคะ ให้ลำต้นมันแน่นแบบดินแล้วก็ โรยด้วยหินนะคะจะเป็นหินสีขาวนะคะตามใจชอบเลยนะคะ
ต่อไปผมอยากเป็น
เลยนะแม่เป็น
แล้วหลังจากนั้นพี่เขาก็จะรดน้ำ
ตัวอะไรอ่ะ อันนี้มันจะตก
เอาดิ
เห็นไหมอันนี้ทำตกเขาก็เลยตกน้ำ
น้ำขึ้นที่ตับ จังหวะนี้นะครับขึ้นลมทะเลแรงเกินไปนะครับเพราะว่า
โอ้โห เดี๋ยวมันหนีบมือนะ
เฮ้ยนั่นมาดูนี่แล้ว นั่น
ลูกมันจะไปเรื่อย
ลูกมันจะไปอ่ะ แล้วมันก็จะมากลับมา
คือบ้านเรา เอา แค่
ไม่มีทางไปทาง นี่ไง มันก็จะหมุนกลับมา แล้วก็ทำสัตว์นะ
แค่เบาๆ
เออ อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ไฟเยอะจังเสร็จแล้ว
เอากินนะ เอาเยอะจุก
เป็นยักษ์กันแล้วครับเนี่ย
เฮ้ยเราเจอตัวอะไรไม่รู้
วัดใจ
มันอยู่ เห็นไหมมันมาทางนี้
ไม่ใช่หนังไม่ใช่มองผิด
ไปดูปลาพญานาคกัน
อันนี้คือสตาร์ฟไว้ใช่ไหมคะ
ดองค่ะ เป็นการดองด้วย
อ๋อ ดองไว้ เขาดองเอาไว้ลูก
ปลาเขายังสมบูรณ์อยู่เลยเขาดองไว้
เรื่องเหรอ
เขาเรียกปลาพญานาคนะ พญานาคไหมด้วยไง ไปทางโน้นแล้วไปทางโน้นกัน ใครครับเนี่ย
อาโก
ใครครับเนี่ย
เองได้ออกคลิปเลยนะ
อ๋ออาริซงใช่ไหมอาริซง
เอเดซอนครับ
อ๋อเป็นอเดซอน
อาร์เซนอลครับ เรอัลมาดริดครับ ผมแดง นี่พญานาค มันเป็นไม้
แผ่นดินไหวแผ่นดินไหว
อาตีน
ไม่จับแล้ว
นี่เราจะไปทำเป็นแท้งแบบนี้
ไปไหนอ่ะ โอเค ไปเลยเลย
ซาร่าเขาจะย้ายไปอะไร เพื่ออะไร เป็นเก่งแค่ไหน เขาอยากลอง อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเอา น้ำมัน เร็วพร้อมกันหนึ่ง สองสาม หนึ่งสองสาม
ไปดูตรงนี้
วันนี้เราจะไปสำรวจโลกของเราจากมุมมองที่ไม่เหมือนใครนั่นคือมุมมองจากอวกาศ รู้ไหมว่าเราสามารถเห็นโลกของเราได้ทั้งใบจากอวกาศ นั่นก็เพราะว่ามีดาวเทียมที่คอยถ่ายภาพโลกของเราอยู่ตลอดเวลา ดาวเทียมนี้ชื่อว่า THEOS 2 ดาวเทียม THEOS 2มีกล้องที่สามารถถ่ายภาพโลกได้จากอวกาศ ภาพที่ได้มีความละเอียดสูงมากทำให้เราสามารถมองเห็นทุกสิ่งบนโลกได้อย่างชัดเจน ภาพถ่ายจากดาวเทียม THEOS 2นี้มีประโยชน์มากมาย ช่วยเราสำรวจทรัพยากรธรรมชาติ ติดตามการเปลี่ยนแปลงของเมือง วางแผนผังเมือง และแม้แต่ช่วยเราคาดการณ์ภัยพิบัติล่วงหน้า ช่วยให้เราเห็นการเปลี่ยนแปลงของโลก เราสามารถเห็นได้ว่าพื้นที่สีเขียวเพิ่มขึ้นหรือลดลงในช่วงเวลาไหน หรือแม้แต่เห็นการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำทะเล และพื้นที่ชายฝั่งทะเล ทำให้เราตรวจสอบทรัพยากรธรรมชาติได้อย่างแม่นยำและใช้ทรัพยากรได้อย่างยั่งยืน THEOS 2ยังช่วยเราวางแผนผังเมืองได้ โดยการให้ข้อมูลเกี่ยวกับการใช้ประโยชน์ที่ดิน และการขยายตัวของเมือง ทำให้เราสามารถสร้างเมืองที่น่าอยู่ และมีประสิทธิภาพมากขึ้น และทำให้เราวางแผนผังเมืองได้ดีขึ้น เราสามารถใช้ภาพถ่ายจากดาวเทียมเพื่อดูว่าพื้นที่ไหนเหมาะสำหรับการก่อสร้าง THEOS 2ยังช่วยเราคาดการณ์ภัยพิบัติล่วงหน้าได้อีกด้วย ทำให้เราสามารถเตรียมตัวรับมือและลดความเสียหายได้ ช่วยให้เรารับมือกับภัยพิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราสามารถใช้ภาพถ่ายจากดาวเทียม เพื่อดูว่าพื้นที่ไหนมีความเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วม ไฟป่า หรือแผ่นดินไหว น้ำแข็งขั้วโลกละลาย และมลพิษทางอากาศ และยังช่วยเราบริหารจัดการน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น การตรวจสอบแหล่งน้ำ การวางแผนการใช้น้ำ และการป้องกันน้ำท่วม ทำให้เราสามารถรับมือกับความท้าทายด้านน้ำได้ดีขึ้น ช่วยให้เราพัฒนาการเกษตร เราสามารถใช้ภาพถ่ายจากดาวเทียมเพื่อดูว่าพื้นที่ไหนเหมาะสำหรับการปลูกพืชชนิดไหน หรือแม้แต่ดูว่าพืชมีสุขภาพดีหรือไม่ THEOS 2ยังช่วยเราสร้างแผนที่และแบบจำลองภูมิประเทศได้ ทำให้เราสามารถสำรวจและทำความเข้าใจโลกได้ดียิ่งขึ้น จะเห็นว่าปัจจุบันมีการใช้ประโยชน์ข้อมูลภาพถ่ายจากดาวเทียมรายละเอียดสูงที่หลากหลาย รวมถึงเป็นข้อมูลตั้งต้นให้กับการพัฒนานวัตกรรมอีกมากมาย ภาพที่ท่านเห็นเป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งที่มีการใช้งานจริงในปัจจุบัน ต่างกันที่บางกรณีต้องอาศัยข้อมูลที่อัปเดตล่าสุด เพื่อสร้างระบบที่ตอบโจทย์ต่อการใช้ชีวิตของคนในปัจจุบัน และบางกรณีต้องการค้นหาหรือพิสูจน์ความเป็นจริงในสังคม ซึ่งหากเราไม่ปิดกั้นแล้ว เทคโนโลยีย่อมมีส่วนส่งเสริมให้เราได้พบคำตอบบนพื้นฐานความเป็นจริงเสมอ
กี่โมงนะครับรอบต่อไป
บ่าย 3 โมงค่ะ แต่อาจจะต้องมาล่วงหน้านิดนึงถ้าอยากมาให้ทัน
โอ้ป้าอย่างอื่นน่าจะฮอตมาก
ว่าตรงนี้
อีกชั่วโมงนึงนะต้องมาก่อนด้วย
เยอะมาก
นิทรรศการเกี่ยวกับควันชื่อว่ารู้ทันควัน The Battle ถ้าพร้อมแล้ว ทุกคนพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วพี่เปิ้ลขอเสียงเย้ดังๆพร้อมกัน1 2 3โอเคเข้ามาเลย
โอ้ได้ของมาเพียบเลย add ไลน์อย่างเดียวครับ
กดที่ปุ่มสีขาวกดได้หนึ่งครั้งครับ
ครับ เก็บมือถือด้วยลูก
ครับกดที่ปุ่มสีขาวกดได้
เก็บมือถือออกมา ได้ไหมโอ้ย มา เปิดตีแล้วมาขอดู
ครั้งนะครับ
เฮ้ยไม่ได้ มาเก็บมาแล้ว อันนี้มันฝืดมากนะ แล้วล่ะครับ
ใช่ครับไก่
อันนี้เขาเปิดตีก่อนแล้ว เจอยังครับเปิดตีโดเนี่ย
เจอแล้วครับ อะไรจะไปดูแล้วโอ้โห ไปดูแล้ว
นะครับพี่นาฏ
ครับจับเข้ามาเลยครับจับ เอาให้ชัดนะ
ว้าว
เห็นชัดไหม เห็นชัดไหมครับ ตอบพี่ก่อนเห็นชัดไหม จับครับจับ ซ้ายบังคับโดนขึ้นบนล่าง ใช่ ขวาก็ไปหน้าถอยหลังซ้ายขวา
เอ้ยเอ้ยลงไปไหน เอ้ย เอ้ย ระวังนะ เอ้ย ไปไหน
ชัดแล้วครับ
ชัดแล้ว
เอาไงครับพี่ออสตินไปไหนครับเริ่มไปอย่าหมุนเยอะอย่าหมุนเยอะ
เล่นไหมครับเล่นต่อแถวข้างหลังเลยครับ
เล่นไหม ไม่เล่นเหรอ
บางซ้ายขึ้นไปซ้ายขึ้นซ้ายขึ้น
จะไปไหน
ไปไหนครับพี่ออสติน ไปทางขวาทางขวาเต้น อีกด้านหนึ่ง
เดินหน้า ดัน ข้างหน้าถอยหลัง มือขวาครับ
เอาแล้วได้แล้วไปอีกไปอีกเต้นไปอีกเร็ว
มือซ้ายนำบังคับตับ
เต้นไปเลย ไปอีกไปอีก เรียบร้อย
ครับ
เป็นไงครับ
ตกแมป
ฮะ
ตกแมป
สนุกไหม
เป็นหัว
ก็แล้วมันสนุกไหม ไปอย่างอื่นต่อ
เกิดอะไรขึ้นนะคะไททันหิวไททันก็เลยอยากจะกินขนม เห็นอะไรไหมคะ
ซึ่งวิธีการแต่งของเรามีให้เลือกสรรมากมาย
อันนี้นะคะเขาก็จะสอบวัดค่าดัชนีความอร่อยของน้องสตรอเบอรี่นะคะ พอเข้าเครื่องปั่นน้ำเสร็จแล้วปุ๊บถ้าตัวเครื่องเขาวัดได้ค่าอยู่ที่ 16 17 นะคะ ก็แสดงว่าน้ำสตรอเบอรี่แก้วนั้นก็คือจะอร่อยนะคะ ไม่เปรี้ยวเกินไปไม่หวานเกินไป แต่ถ้าแก้วนั้นเกิดวัดได้ลูกสตรอเบอรี่ลูกนั้นค่ะเอาเข้าเครื่องไปแล้วปุ๊บเกิดวัดได้น้อยกว่านั้นน้อยกว่า 16 ลงไปนะคะแสดงว่าสตรอเบอรี่ลูกนั้น
เป็นไง
จะเป็นรสชาติยังไงเอ่ย
ไม่อร่อย
มันจะอะไรตรงข้ามกัน เปรี้ยวถูกต้องเก่งมาก ถ้าสมมติว่าวัดได้มากกว่า 17 ขึ้นไปมันจะเป็นยังไงลูก
หวานเกินไป
ถูกต้องค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพี่จะพาไปชมอีกอย่างหนึงนะคะ อันนี้จะเป็นค่าเครื่องเอาไว้เป็นแบบว่าเหมือน วัดค่าความอ่อนแก่ของทุเรียนนะคะซึ่ง
ความแก่ของทุเรียนออสติน
จะได้รู้ว่า
ไม่ต้องผ่าเลย
ไหนมันสุกหรือว่าดิบนะคะซึ่งตอนนี้ก็มีใช้แบบนี้จริงๆตาม
โอ้
งานแล้วนะคะเพื่อให้มันได้คุณภาพมากยิ่งขึ้นในการส่งออกนั่นเองก็จะเป็นเครื่องจำลองมายิงแสงอินฟราเรดเข้าไปปุ๊บเซนเซอร์เนาะมันก็จะมีค่ามาตรฐานนะคะ
อ๋อวัดได้เลย
เดี๋ยวเราไปดูค่ามาตรฐานของการเก็บทุเรียนกันว่าเป็นยังไงเดี๋ยวพี่พาไป
ดูซิดูซิดูซิ
น้องเลื่อนเองได้นะคะ
โอ้ เป็นไงครับ
อันนี้นะคะจะเป็นค่ามาตรฐานของเขาจะอยู่ที่เท่าไหร่ลูกใช่เท่าไหร่32เท่าไหร่32อะไร
2%
32% แสดงว่าทุเรียนลูกนั้นมันกินได้แล้วนะคะ มันจะไม่อ่อนเกินไปไม่แก่เกินไปแต่
ถ้าน้อยกว่า35ก็จะไม่สุก
ไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้าน้อยกว่า32มันจะเป็นยังไงมันจะเป็นยังไงที่หนูบอกไปเมื่อกี้ ถูกต้องก็อาจจะเอาไปทำเป็นทุเรียนทอดกรอบกรอบแปรรูปก็
อ๋อ
แยกไปอีกตะกร้าหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าอยากกินแบบนิ่มๆหน่อยก็ให้วัดค่าได้ 32%นะคะซึ่งก็
เยี่ยมเลย
ทำให้เราแบบว่ามีคุณภาพในการวัดผลไม้ทุเรียนมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นนวัตกรรมหนึ่งที่จะให้เด็กๆได้รู้ค่ะว่ามันมีการวัดค่าของผลไม้แบบนี้แล้วนะทำให้
เยี่ยมเลย
มากกว่ามันจะแก่เหรอคะ ใช่ถ้ามากกว่ามันจะแก่ขึ้นนะลูกอาจจะเอาไปทำเป็นทุเรียนกวนก็ได้ใช่ไหมคะลูกนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าถ้าหนูชอบกินนิ่มๆก็ให้วัดค่ามากกว่า32ขึ้นไป
โอเคไปได้ความรู้ใหม่แล้วนวัตกรรมใหม่ขอบคุณครับ
นวัตกรรมใหม่ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
ตินตั้นสองพี่น้อง and Family ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตินตั้นสองพี่น้องด้วยนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ